เนื่องจากคลิปภัยจากแก้วเก็บความเย็นที่หลายคนถามเข้ามาเยอะมากว่าแล้วจะรู้ได้ยังไงว่าแก้วสแตนเลสที่ใช้อยู่นั้นปลอดภัยหรือเปล่า วันนี้เราจะมาดู 5 วิธีเช็คแก้วสแตนเลสว่าได้มาตรฐานหรือไม่ง่ายๆ และทำได้เองที่บ้านค่ะ ข้อแรกให้เราสังเกตจากกลิ่นสะสมหรือกลิ่นที่ปล่อยออกมานะคะ แก้วที่ไม่ได้มาตรฐานก็จะมีกลิ่นแม้เราใช้งานปกติ อาจได้กลิ่นโลหะ กลิ่นเปรี้ยวหรือกลิ่นเหมือนสนิม แม้ล้างน้ำสะอาดแล้วก็ยังมีกลิ่นตกค้าง แสดงว่าวัสดุภายในนั้นมีการดูดซึมหรือปนเปื้อน หรือถ้าเคยสังเกตว่าแค่ดื่มน้ำเปล่าแล้วยังรู้สึกถึงรสแปลก ก็ให้ตั้งข้อสงสัยไว้ก่อนเลยว่าวัสดุนั้นไม่ได้มาตรฐานค่ะ วิธีที่ 2 เราจะใช้วิธีการเทน้ำร้อนจัดลงในแก้วสักประมาณ 5-10 นาทีนะคะ แล้วเรามาสังเกตสิ่งเหล่านี้ 1. เกิดคราบขุ่นหรือคราบฝ้าขึ้นบนผิวภายในหรือเปล่า เพราะมันอาจจะเป็นปฏิกิริยาออกซิเดชันของโลหะที่ไม่มีชั้นป้องกันสนิมค่ะ 2. สีเปลี่ยนผิวคล้ำหรือเกิดแถบสีรุ้งขึ้นมาไหม เพราะอาจมาจากการใช้สแตนเลสเกรดต่ำหรือโลหะเจืออื่นๆค่ะ 3. ดูจุดสนิมเล็กๆค่ะ โดยเฉพาะที่ก้นหรือที่รอยเชื่อม หากเกิดแสดงว่าไม่ใช่สแตนเลสแท้หรือไม่ได้มาตรฐานค่ะ วิธีที่ 3 ทดสอบโดยการใช้แม่เหล็กนะคะ แม่เหล็กนั้นเป็นตัวช่วยเบื้องต้นที่ใช้ได้จริงค่ะ ถ้าแม่เหล็กดูดแน่นปึกนั้นมีแนวโน้มเลยว่าเป็นสแตนเลสเกรดต่ำอย่าง 201 เป็นไปได้ค่ะ ถ้าแม่เหล็กแทบไม่ดูดเลยก็มักจะเป็น 304 316 หรือ 316L ที่สามารถทนสนิม ทนกรด แล้วก็ทนร้อนได้ดีค่ะ วิธีที่ 4 การทดสอบด้วยน้ำส้มสายชูค่ะ วิธีนี้ก็ช่วยตรวจสอบความต้านทานต่อการกัดกร่อนของสแตนเลสได้ดีเลยนะคะ ให้เราเทน้ำส้มสายชูลงไปในแก้วแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ 30-1 ชั่วโมงค่ะ จากนั้นล้างออกและก็เช็ดให้แห้ง แล้วเราก็มาตรวจดูว่ามันเกิดสนิมเกิดรอยด่างหรือเกิดคราบแปลกๆหรือเปล่า ถ้ามีรอยสนิมหรือกลิ่นเปลี่ยนนั้นแสดงว่าแก้วนั้นอาจใช้โลหะที่ไม่ทนกรดค่ะ ไม่เหมาะกับการใส่ของร้อนหรือเครื่องดื่มรสเปรี้ยวที่มีกรดด้วยค่ะ และวิธีที่ 5 ค่ะ ใช้วิธีการสังเกตตราสัญลักษณ์บนแก้วสแตนเลสก่อนซื้อเพื่อเช็คความปลอดภัยเบื้องต้นค่ะ ให้เราดูได้ดังนี้ค่ะ 1. สัญลักษณ์ Food Grade หรืออาหารปลอดภัย 2. รหัสเกรดสแตนเลสเช่น 304 หรือ 316 ค่ะ 3. ดูเครื่องหมายมาตรฐานรับรองค่ะ เช่น FDA SGS TUV อย. หรือมอก.ค่ะ 4. ดูเครื่องหมายรีไซเคิลค่ะ แม้จะไม่เกี่ยวกับความปลอดภัยตรงๆ แต่ช่วยบอกได้ว่าวัสดุนั้นเป็นโลหะคุณภาพหรือเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมค่ะ และ 5. การดูเลขรับรองมาตรฐานจาก ISO หรือ GMP ค่ะ เพราะบางยี่ห้อนั้นจะระบุเพื่อแสดงว่าโรงงานที่ผลิตนั้นมีมาตรฐานดีค่ะ ถ้าเราเจอหลาย ๆ เครื่องหมายนี้รวมกันก็จะช่วยเพิ่มความมั่นใจได้ว่าแก้วนั้นปลอดภัยและก็ได้มาตรฐานค่ะ และขอให้ทุกคนจำไว้ว่าแก้วดีนั้นไม่ได้ดูที่ราคาค่ะ แต่ต้องกล้าดูให้ลึกถึงมาตรฐาน เพราะของใช้ทุกวันมันเดิมพันด้วยสุขภาพทั้งชีวิตของเราค่ะ